เพราะว่าเพราะว่าเขาให้คนนิยามว่าเงินตราต่างประเทศก็คือสกุลเงินที่ไม่ใช่ functional เอาคุณลองคิดง่ายๆ ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกคือ ก็เรา environment เราเป็นดอลลาร์อะไรที่มันไม่ใช่ดอลลาร์มันก็ต้องเป็นตัวประหลาดถูกไหมอ่าถูก เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยมันก็เกิดเกิดคอนเซปต์ตรงนี้ขึ้นมา บริษัทไหนควรจะต้องระวังหรือว่าน่าสงสัยหรือไม่ใช่น่าสงสัยคือควรจะใช้หรือว่าอาจจะพิจารณาเป็นพิเศษ ก็บริษัทที่มี exposure กับพวก environment ที่ไม่ใช่บาทนะครับ คุณเห็นแล้วนะสองอันบ้านปูกับนะปตทสผนี่ใช้แล้วนะฮะที่เหลือที่อยู่ในข่ายที่เออน่าจะพิจารณาอย่างเช่นพวกโลจิสติกเดินเรือนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เขาใช้หรือยังนะ ยังไม่ได้ดูงบเขานะ tourism ไทยจุฑานาวีนะครับ พวกนี้ คนนี้ก็เป็นลักษณะของเดินเรือ ซึ่งอาจจะมี exposure กับ environment ที่ไม่ใช่ตัวเงินบาทนะครับ คราวนี้ ต่อ ตัวผลกระทบจากการแลกเปลี่ยนเนี่ยเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมันมันไปยกเลิกของเดิมซึ่งโบราณกาลเลยสิบกว่าปีเลย นะสิบ สิบห้า ปีอะครับนะยังไงตัวนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดการผันผวนด้วย gain loss อยู่ทั้งหมด สี่ ประเภท นะครับสี่ประเภทนะครับ พร้อมนะครับสี่ประเภทนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่ผมจะบอกว่า สี่ ประเภทเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องก่อนนะตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติผมเป็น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 ผู้ถือหุ้นของรายใหญ่ของธุรกิจแห่งหนึ่ง ผมไปจดทะเบียนนะครับ ธุรกิจเนี้ยในเมืองไทย ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเดินเรือเดินแถบอาเซียนนี่แหละครับ นะครับ ผมก็จดทะเบียนมาจดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าโอเคป่ะครับ และสมมุติให้มันเป็นบริษัท พี เอ อี จะได้ใช้มาตรฐานชุดใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นจดจดกับทุก กรมพัฒนาธุรกิจการค้า แสดงว่าผมต้องส่งงบในให้กับกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมคือกรมนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นผมจดมาปั๊บผมก็มานั่งดูครับ แล้ว environment ของผมเนี่ยมันคือสกุลเงินอะไร ผมเดินเรืออยู่ในแถบอาเซียน ลูกลูกเรือผม วัตถุดิบผมค่าใช้จ่ายผมทั้งหมดเนี่ยนะครับผมทำเป็นดอลลาร์หมด ผมกู้ดอลลาร์หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นงานงานนี้ functional currency ก็ต้องเป็นอะไรครับ ดอลลาร์ถูกหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นแต่ผมต้องทำงบเป็นเงินบาทถูกป่ะครับ แสดงว่างานนี้ถ้าเกิดผมจ่ายตังเป็นเงินบาทเงินบาทคือเงินตราต่างประเทศ ถูกเปล่าครับ ต่อนะครับ มีอยู่วันหนึ่งผมก็ซื้อเครื่องจักรมาติดตั้งบนเรือ เครื่องจักรเครื่องนี้ปรากฏว่าเป็นเครื่องจักรพิเศษที่ต้องสั่งทำที่ประเทศในแถบยุโรป เอาอะไรเดียฝรั่งเศสสมมุตินะครับทำที่ฝรั่งเศส ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นฝรั่งเศสเนี่ยสกุลเงินเขาก็ยูโรถูกป่ะครับ นั้นกลายเป็นว่าตอนนี้ผมมี exposure เป็นเงินบาทไม่พอ ผมยังมี exposure เป็นยูโรด้วย นี่แสดงว่าเงินตราต่างประเทศของผมก็กลายเป็นเงินบาทกับเงินยูโร ถูกหรือเปล่าครับนะฮะต่อนะครับ อยู่มาวันหนึ่งนะครับ ตั้งไปได้ หก เดือน นะบริษัทที่อังกฤษสนใจก็เลยมา take over บริษัทผม โอเคไหมครับ งานนี้ผมมีแม่อยู่ที่อังกฤษ แม่ที่ที่อังกฤษบอกว่านี่เธอเธอปิดงบแล้วส่งงบเธอมาทำงบการเงินรวมที่ฉันด้วย นี่แสดงว่าผมจะต้องรายงานงบผมเป็นเงินดอลลาร์ไม่พอ เป็นเงินบาทยังไม่พอเลย ต้องเป็นเงินอะไรด้วยครับ เท่ากับว่าจริงๆแล้วคำถามถามง่ายๆคืออังกฤษสกุลเงินอะไร เออนะฮะ เงินปอนด์ถูกไหมครับเพิ่งถามเด็กมาเด็กบอกอาจารย์ตอบไม่ได้ตอบยากอังกฤษสกุลเงินอะไรปอนด์นั่นคือคำตอบโอเคไหมปอนด์นะฮะเพราะฉะนั้นงานนี้ผมทำอะไรครับ ผมเจอแบบความเหวี่ยงของมันหลายสกุลเงินละ ผมมีอะไรพับเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลย ผมมีทั้งบาท มีทั้งดอลลาร์ มีทั้งยูโรถูกป่ะครับ เรามาทบทวนความเข้าใจนะครับ เงินดอลลาร์เราเรียกว่า functional currency คือสกุลเงินในการดำเนินงานใช่ไหมใช้ในการลงบัญชีเล่าเรื่องธุรกิจสะท้อนธุรกิจโอเคไหมครับ เงินบาทนะครับ และผมไปซื้อเป็นเงินบาทนะผมต้องไปซื้อของเป็นเงินยูโร เงินบาทกับยูโรเป็นเงินตราต่างประเทศโอเคไหม foreign currency แต่เวลาผมทำงบ ผมต้อง present งบด้วยสกุลเงินปอนด์กับเงินบาท ถูกไหมแสดงว่า สอง สกุลนี้เราเรียกว่าสกุลเงินในการรายงานหรือ presentation currency ผมพูดถึง currency สาม currency functional foreign currency presentation หน้ากระดาษใดขณะหนึ่ง functional currency มันต้องเป็นได้สกุลเงินเดียว ถ้าปีหน้าคุณเปลี่ยน environment เป็นสกุลเงินหยวน คุณก็ก็ต้องเปลี่ยนเป็นหยวน แต่คุณไม่ต้องปรับย้อนหลังงบ ถูกไหม แต่ณขณะใดขณะหนึ่ง foreign currency กับ presentation เป็นได้มากกว่า หนึ่ง สกุล เคลียร์ไหมครับ ลองนึกสภาพสิ ว่าถ้าเกิดสมมติว่า คุณต้องส่งงบไปหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ย หลาย ๆ ที่ไปหมดเลยอย่างเงี้ย คุณไปทำโรดโชว์อย่างงี้ นี่แสดงว่าคุณต้องทำ presentation หลายสกุลไหมฮะ หลายสกุลนะ เพราะนั้นสรุปนะครับ ผมลงบัญชีไปเป็น ยู เอส ดอลลาร์ซื้อของขายของทำ transaction กับตัวยูโรกับตัวเป็นบาท มันก็กลายเป็นตัว foreign currency ต้องแปลงค่าถูกป่ะครับ เกิดกำไรขาดทุน พอถึงปลายงวดเป็นยังไงครับ ผมต้อง present งบเป็นเงินบาทส่งกรมพัฒน์ present งบเป็นเงินปอนด์ส่งอังกฤษให้แม่ ก็แสดงว่าผมต้อง convert จากอะไรครับ functional มาเป็นตัว presentation ทั้งหมดนี้นะครับ จะเกิดกำไรทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ พร้อมนะครับ ตัวอย่างต่อไปนี้ขออนุญาตใช้เอาให้แบบเป็นธรรมชาติแล้วกันก็คือให้สกุลเงินบาทเป็น functional โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังพูดถึงบาทเป็น functional นะ และส่วนใหญ่งบ listed เนี่ยบาทเป็น functional ทั้งนั้น ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเป็นบาทหรือจริง ๆ แล้ว ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยงบ quarter ที่ออกมาก็มีมีมีไม่กี่งบอะครับที่เป็นไม่ใช่บาทนะที่เห็นก็บ้านปูกับสผนะ สมมติว่ามันเป็นบาทเป็น functional เราเดบิตเครดิตลงบัญชีเป็นเงินบาทเนาะ ผมไปซื้อนะครับเอ่อเอ่อเอ่อของและการซื้อสินค้าหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ โอเคไหมครับ ซื้อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ วันที่ผมซื้อเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเป็น สามสิบ บาท โอเคป่ะครับ แสดงว่าเวลาที่ผมบันทึกเนี่ยผมซื้อเป็นดอลลาร์แต่ผมต้องเล่าเรื่องผมเป็นอะไรครับ เป็นบาท ผมทำไงครับ ผมก็ต้อง convert ถูกป่ะครับ จากอะไรครับหนึ่งดอลลาร์เป็นสาม สามสิบ บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็มาเล่าเรื่องบนงบผมด้วยตัวเงินบาททั้งหมดถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่างานนี้ผมก็จะมีสินทรัพย์ผมเพิ่มขึ้น สามสิบ บาท มีหนี้สินเท่าไหร่ครับ สามสิบ ถูกป่ะครับ แต่เวลาผ่านไป หนึ่ง เดือน ผมต้อง settle แล้ว ผมต้องทำไมครับ จ่ายชำระถูกป่ะครับ ผมก็เดินไปหาธนาคารบอกว่า ผมต้องการจะจ่ายเงิน หนึ่ง ดอลลาร์ไม่ทราบวันนี้ผมต้องเอาเงินบาทมาแลกเท่าไหร่ เขาก็บอกว่า สามสิบสอง บาท เพราะนั้นผมต้องกุมเงินบาทเท่าไหร่ครับ สามสิบสอง บาท เพื่อไปไปจ่ายชำระหนี้หนึ่งดอลลาร์ งานนี้ทำให้ผมเกิด gain หรือ loss ครับ loss ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้น loss ตัวนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าทำไมครับ อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้บาทมันอ่อนถูกไหม มันจะเกิด loss ถ้าบาทมันแข็งจะเกิด gain มันเป็นได้ทั้งสองข้างถูกหรือเปล่าครับ เอาเถอะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า gain loss ประเภทที่ หนึ่ง เกิดจาก settlement โอเคไหมครับ เพราะนั้น settlement gain loss จาก เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะ report ยังไงนักบัญชีจะเล่าเรื่องผ่านกำไรท่อนบนอ่าพวกเราครับจำได้ไหมครับ งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ มันจะมีกำไร สอง ตอน ตอนข้างบนคือตอนที่เป็นพวก net income พวกรายได้ค่าใช้จ่ายตึ๊ดตึ๊ด e บวก ebit อยู่เนี้ย net income อีกตอนหนึ่งคือตอนข้างล่างเป็นพวกที่เรียกว่า โอ ซี ไอ หรือกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นกำไรท่อนล่างพวกนี้มันเป็นกำไรแบบเกิดขึ้นจากการวัดมูลค่าสินทรัพย์หนี้สินใหม่อะมันเป็น remeasurement gain loss มันเป็นกำไรอย่าเอาอารมณ์กับมันเยอะ มันเป็นกำไรแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเดี๋ยวมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปไปเป็น remeasurement gain loss เพราะนั้น โอ ซี ไอ ข้างล่างเนี่ยมันเป็นตัวที่วึบวึบวึบเงี้ยเหมือนคนอารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนลำยองอะนึกออกไหมอารมณ์ไม่ค่อยดีแบบเนี้ยโอเคไหมแต่ข้างบนมันคือปกติวิสัยของเรา เพราะนั้นเวลาเขาเล่าเรื่องปั๊บไอ้ gain loss จาก settlement เนี่ยเขาจะเอาไปใส่ในกำไรท่อนบนโอเคไหมครับถือเป็นส่วนหนึ่งของ EBIT แล้วลักษณะพิเศษของกำไรตัวนี้มันคือมันกระทบกับ EBIT เมื่อไหร่ก็ตามกระทบ EBIT ปั๊บเวลาวิเคราะห์ปั๊บ อาร์ โอ อี พี่ก็ต้องไปแล้วใช่ไหม อาร์ โอ เอ พี่ก็ไปแล้วนะฮะ Net Profit Margin พี่ก็ต้องโดนกระทบถูกป่ะครับ แล้วตัวนี้มันเป็นกำไรขาดทุนที่เป็น cash โอเคไหมมันวิ่งไปป่วนที่ไหนด้วยครับ งบกระแสเงินสด โอเคไหมครับ แปลให้มันง่ายๆก็คือกำไรตัวแรกนี้กระทบกับ profitability และ liquidity โอเคไหมครับ ตัวที่สองครับ เรื่องเดิมนะไอ้สามสิบบาทเมื่อกี้ที่ผมเอามาเนี่ย ปรากฏยังไม่ทันจ่ายเลย ต้องจ่ายทีเมื่อไหร่ อ๋อ เดี๋ยวมีนาคมปีหน้าต้องจ่าย อ้าว ผมต้องปิดงบ สามสิบเอ็ดธันวา ถูกไหม พอผมปิดงบ สามสิบเอ็ดธันวาทำไงครับ หลักการบัญชีบอกว่าก็คุณมี exposure กับเจ้าหนี้ที่เป็น หนึ่ง ดอลลาร์นี่นา ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเนี่ยหนึ่งดอลลาร์ของคุณตอนนี้คุณเล่าเรื่องว่ากี่บาท เอาสามสิบ แต่ สามสิบมันโบราณแล้วนะ สองเดือนที่แล้ว สามสิบ ตอนนี้มันไม่ใช่ สามสิบ แล้ว ช่วยเล่าใหม่ได้ไหมอ๋อ อย่างนั้นเวลาผมปิดงบเนี่ย อัตราปิดณวันนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ สามสิบ มันเป็น สามสิบเอ็ด ผมทำไงครับ ผมก็ต้องมาเล่าใหม่ว่าตอนนี้หนี้ผมไม่ใช่ สามสิบเอ็ด บาทถูกไหมหนี้หนึ่งดอลของผมตอนนี้เป็นเท่าไหร่โทษครับหนี้ไม่ใช่ สามสิบ บาท ตอนนี้หนี้หนึ่งดอลของผมเป็น สามสิบเอ็ด เกิด loss หรือ gain ครับ loss ใช่ไหมหลักการในการเกิด gain ก็ได้ loss ก็ได้ถูกไหมขึ้นอยู่กับทิศทาง แล้วพี่ท่านลองดูสิแล้วที่ผ่านมาปีหนึ่งที่ผ่านมาสวิงกันสุดชีวิตนึกว่าเล่นชิงช้า คือขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ย เอาว่าเคสนี้เกิดเท่าไหร่ครับ เกิด loss บาทหนึ่งใช่ไหมผมก็ต้องทำไมครับ ไปแปะหนี้สินเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เป็น สามสิบเอ็ด แล้วก็กลายเป็น loss ใช่ไหมฮะ งานนี้ตัวหนี้มันจะถูก swap กับตัว equity ถูกหรือเปล่าครับ เพราะว่า equity คุณลดแต่หนี้คุณเพิ่ม gain loss ตัวที่สองเนี่ยเป็น gain loss ที่ต้องกระทบกับ profitability คือกำไรท่อนบน แต่งานนี้ไม่เป็นเงินสดถูกป่ะครับ มันจะไม่เหวี่ยงกับตัวอะไรครับ cash flow โอเคไหมครับกำไรตัวที่สองขาดทุนกำไรขาดทุนตัวที่สองจึงมีกำไรขาดทุนที่กระทบแค่มิติสุขภาพทางการเงินมิติเดียวคือ profitability แต่ไม่กระทบ liquidity นั้นอย่าเอาเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณวิเคราะห์งบ หรือคุณ report หรือคุณบอก ไอ อาร์ หรือคุณไปบอกลูกน้อง หรือไปบอกใครก็ตามเนี่ยสอง gain gain loss สองประเภทแรกเนี่ยเวลามันอยู่อ่ะมันจะอยู่ด้วยกันบนงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ทันปะครับ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วนะว่าไอ้ gain loss สองตัวที่อยู่ด้วยกันในร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็น cash ส่วนหนึ่งที่เป็น non cash ถูกปะครับ แล้วนักวิเคราะห์หรือนักลงทุนจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเป็น cash เท่าไหร่ non cash เท่าไหร่ มาตรฐานบัญชีไม่บอกตรงๆ แต่ต้องอาศัยไปดูในงบกระแสเงินสด เพราะงบกระแสเงินสดมันจะติดติดกระทบยอดด้วยตัว non cash อยู่ สมมุติคุณจะเห็นร้อยบาทอยู่บนงบ แต่ถ้าเกิดในงบกระแสบอกว่ารายการ adjust กลับเป็น หกสิบ นี่แสดงว่าอีก สี่สิบ เป็นเงินสด อันนี้ก็ต้องมานั่งหาเอาเองนะครับ แต่เวลาเราดูปั๊บเราจะรู้ว่าไอ้ gain loss เอ เอ็กซ์ ที่เกิดขึ้นบนกำไรท่อนบน มันคือ gain loss ที่เกิดขึ้นจาก สอง สาเหตุ หนึ่ง คือ settlement สอง คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแปลงค่ารายการที่เป็นเงินตราต่างประเทศนะฮะหรือ remeasurement นะครับตัว items นะครับซึ่งปกติวิสัยนะ item ที่ต้อง remeasurement ส่วนใหญ่จะเป็นตัว monetary item พวกพวกรายการที่เป็นตัวเงินจะเอาเข้าที่ตัวอะไรครับกำไรท่อนบน มีปลีกย่อยเข้ากำไรท่อนล่างแต่ผมไม่พูดนะอันนั้นมันลึกๆนะเอา concept คร่าวๆพอนะครับเพราะฉะนั้นเราทราบกำไรไปสองโซนแล้วนะครับโซนที่หนึ่งกระทบกำไรท่อนบนโซนที่สองกระทบกำไรท่อนบนแต่โซนที่หนึ่งเป็น cash โซนที่สองไม่ได้ cash อ่ะโซนที่สามครับ เวลาที่เราดำเนินงานนะครับเรามักจะมีอะไรครับการดำเนินงานในต่างประเทศนะที่เรียกว่า foreign operation การดำเนินงานในต่างประเทศของเราเนี่ยมันสามารถอยู่ในรูปแบบของอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งสาขาใช่ไหมเช่นแบงก์กรุงเทพไปมีสาขาที่ต่างประเทศนี่คือสาขานี่คือการดำเนินงานของแบงก์กรุงเทพในต่างประเทศบริษัทย่อยได้ไหม ได้ ซี พี ใช่ไหมครับร่วมได้ไหมร่วม ได้อีกอะร่วมค้าก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นการทำงานในต่างประเทศจะอยู่รูปแบบของสี่ตัวหลักๆก็คือจะมีสาขาย่อยร่วมร่วมค้าถูกป่ะครับคราวนี้เวลาเราเล่าเรื่องอะ เราเล่าเรื่องอาณาจักรของเราเราก็ต้องรวมพวกสิ่งที่อยู่ในต่างประเทศด้วยถูกไหมเราก็ต้องไปรวมพวกอะไรครับ performance หรือฐานะทางการเงินของเขามารวมกับเราถูกไหมอาจจะอยู่ในรูปของการทำงบการเงินรวมหรืออาจจะอยู่รูปของวิธีทำบัญชีที่เรียกว่าวิธีส่วนได้เสียอาแปลง่ายๆแล้วกันเราจะเล่าเรื่องของเราเราต้องไม่ลืมเขาเราต้องเอาเขามารวมกับเราด้วยเรารวมได้ไงในเมื่อสกุลเงินคนละอันถูกไหม ต้องทำไงครับมันต้องแปลงค่าใช่ป่ะครับงานนี้เขาเรียกว่าการแปลงค่าการดำเนินงานในต่างประเทศ เมื่อคุณแปลงค่าการงานในต่างประเทศมารวมกับของคุณมันต้องเกิดตัวอะไรครับ gain loss ถูกแล้วครับ gain loss ตัวนี้เขาไม่ให้เอาใส่กำไรท่อนบนครับเดี๋ยวเพี้ยนครับก็ให้ไปอยู่กำไรท่อนล่าง โอเคไหมครับไปอยู่กำไรท่อนล่างคือ โอ ซี ไอ แน่นอนครับ โอ ซี ไอ เมื่อไหร่ปั๊บมันไม่เป็นเงินสดชัวร์ คำถามคือมันกระทบกับ profitability ไหม มันต้องไปถามตัวคุณเองว่าปกติเวลาคุณวัดตัวคุณเองด้วย profitability อ่ะคุณวัดกำไรรวมทั้งหมดคือเบ็ดเสร็จหรือคุณวัดแค่ net income อันนี้เป็นคำถาม ที่ มันก็ต้องคือคือคำถามไม่มีคำตอบแต่ถามว่าส่วนใหญ่แหละผมถามจริงๆเถอะเวลาคุณคำนวณ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี อ่ะ คุณใช้กำไรท่อนบนหรือกำไรรวมทั้งหมดครับ ท่อนบนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าณปัจจุบันเนี่ยเวลาที่นักวิเคราะห์หรือรายงานที่เขาวิเคราะห์กันเวลาเขาเล่าเรื่องของ profitability เขาไม่มาล้วงไอ้ตัว โอ ซี ไอ หรอกเขาล้วงแค่ตัวอะไรครับกำไรท่อนบน นะครับต่อนะครับนั่นคือตัวที่สามนะครับกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นจากการแปลงค่าการดำเนินงานในต่างประเทศซึ่งตรงนี้มันเปลี่ยนจากเดิมครับ เดิมนี่นะมันต้องมานั่งดูอีกว่าไอ้สาขาที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเราไหมถ้าเป็นส่วนหนึ่งของเราเราต้องมารวมกันเราเรียกว่าวิธีอันนี้คนที่ไม่ใช่นักบัญชีไม่ต้องฟังไม่ต้องสนใจนะอันนี้มันเลิกใช้ไปแล้วแต่นักบัญชีลองฟังฟังนิดนึงรุ่นผมเนี่ยต้องรู้จักคือถ้าเกิดสมมติว่าสาขาเนี่ยมันต้องมานั่งดูว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรามันเหมือนกับว่าอยู่กับเราเป็นฝาแฝดติดกับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหมือนกับมีความเป็นอิสระหรือไม่เป็นอิสระกับเราถ้าสาขาที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันมันไม่เป็นอิสระเราคือมัน depend กับเราแบบเนี้ยเราจะต้องแปลงค่าตรงนี้ครับ gain loss จะเอาไปใส่ที่ net income เราเรียกวิธีนี้ว่า temporal method นะครับแต่ถ้าเกิดมัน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 เป็นอิสระจากเราแยกจากกันไปเลยเวลาผมแปลงค่า gain loss ต้องเอาไปใส่ที่ตัว โอ ซี ไอ เราเรียกว่าวิธี all current แปลไทยเป็นไทยก็คือสมัยก่อนมันจะมีสองวิธีใช่ไหมครับมี temporal เข้าท่อนบน all current เข้าท่อนล่างปัจจุบันเป็นไงครับไม่ต้อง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 เข้าข้างล่างให้หมดจบง่ายกว่าอีกเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่มีแล้วนะครับ temporal หรือ all current คนถึงพูดไงว่าอ๋อปัจจุบันนี้เขาใช้ all current แล้วผมพยายามพูดว่าอย่าไปอย่าไปพูดเลยเหมือนสมัยก่อนจำได้ไหมวิธีรวมธุรกิจมีสองวิธีใช่ไหมครับวิธีซื้อกับวิธีอะไรครับ pooling ถือว่า purchase กับ pooling ใช่ไหมต่อมา pooling หายไปเราบอกวิธีอะไรวิธีซื้อจริงๆนะถ้าคุณเปิดมาตรฐานนะเอาแบบตามอักขระเป๊ะๆนะเขาไม่เรียกวิธีซื้อนะเขาเรียกวิธีรวมธุรกิจ นะครับมันก็คือวิธีซื้อนั่นแหละเพราะถ้าเกิดคุณเรียกวิธีซื้อเดี๋ยวคนจะงงมีมีหลายวิธี วิธีไม่ซื้อเป็นวิธีอะไรไม่มีก็คือวิธีรวมธุรกิจเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับการ แปลงค่ารายงานการทำงานในต่างประเทศจะใช้อยู่วิธีเดียวคือเข้า โอ ซี ไอ นะครับกำไรขาดทุนตัวที่สี่ เกิดขึ้นตอนไหนก็เวลาเราทำงบใช่ไหมเป็นดอลลาร์ถูกปะครับเวลาเราออกงบก็อย่างเมื่อกี้ไง ผมต้องการจะไป ส่งไปให้แม่ อย่างนี้แสดงว่าผมต้องการจะ convert อะไรครับ translate ตัวงบจากสกุลเงินในการดำเนินงานเป็นสกุลเงินในการอะไรครับรายงานถูกหรือเปล่าครับงานนี้จะเกิด gain loss ถูกเปล่าครับ gain loss ตรงนี้ทำไงครับเข้า โอ ซี ไอ เหมือนกันอยู่ข้างล่าง นะครับสรุปนะครับ ไฮไลท์ของฉบับนี้พูดนานนิดนึงนะเพราะเห็นว่ามันก็เป็นเรื่องที่นะครับใหม่ระดับหนึ่งของปีนี้นะฮะก็คือ ไฮไลท์ฉบับนี้อยู่ที่หนึ่งครับเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเป็นการให้กำเนิดตัว functional currency ในการรายงานในการเล่าเรื่องของเรา แล้ว functional currency อาจจะไม่ใช่เงินบาท นะครับอันที่สอง gain loss ที่เกิดขึ้นนะครับจะมีอยู่สี่ประเภท หนึ่ง settlement gain loss ตรงนี้จะเป็นกำไรท่อนบนและเป็น cash ตัวที่สองคือนะ gain loss ที่เกิดขึ้นจากตัวนะ remeasurement หรือ retranslate ตัว item พวก monetary item นะพวกเจ้าหนี้การค้าพวกลูกหนี้การค้าอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะเข้ากำไรท่อนบน นะครับแล้วไม่เป็นเงินสดแต่ประเภทที่สองนี่บางตัวจะเป็น โอ ซี ไอ ด้วยอันนี้ลึกๆอันนี้ไม่พูดนะครับอันที่สามก็คือเกิดขึ้นจากการแปลงค่านะครับ operation ที่อยู่ในต่างประเทศอันเนี้ยนะครับจะเข้าที่ โอ ซี ไอ ข้างล่าง นะครับอันที่สี่คือการแปลงค่าจากสกุลเงินในการลงบัญชีในการเล่าเรื่องไปเป็นสกุลเงินในการ report นะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ โอ ซี ไอ ข้างล่างครับแต่เอาเข้าจริงๆนะครับตัวที่เห็นบ่อยๆอ่ะมันจะเป็นสองตัวแรก แล้วพี่สังเกตนะ อันนี้ไหนๆก็เอาวิเคราะห์สักนิดนึงนะ อาจารย์เปิดงบมานะอันนี้ผมขอแชร์แล้วกันนะ พี่ว่าเวลาเรารายงานเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ เวลาเรารายงาน gain จาก เอฟ เอ็กซ์ กับ loss จาก เอฟ เอ็กซ์ แน่นอนครับถ้าปีหนึ่งมีทั้ง gain ทั้ง loss มันต้องเน็ต ถูกป่ะครับมันต้องเน็ตไหมก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเน็ตกันเขาคงไม่มีปีหนึ่งมีทั้ง gain ทั้ง loss ให้ดูปวดหัว นะเขาคงเน็ตกันก่อนสมมติปีที่แล้วเน็ตเป็น loss ปีนี้เน็ตเป็น gain หรือปีที่แล้วเน็ตเป็น gain ปีนี้เน็ตเป็น loss งบ ของกิจการมันจะดูยาก ถูกป่ะครับเพราะว่าตัวเลขมันจะเริ่มเหวี่ยงถูกแล้วครับเวลาคุณ compare สองปีคุณจะ compare ลำบากและที่สำคัญคือบางครั้งเนี่ยถ้าปีแล้วเป็น gain เนี่ยนะเราจะเอา gain ไปอยู่ที่รายได้อื่นๆในขณะที่เป็น loss ปีนี้เราเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆถูกป่ะครับคราวนี้ถ้าจะให้ compare ให้ได้เนี่ยทำไงดี ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าคุณคุณเอาแบบรายได้อื่นๆไปอยู่เอ้ยโทษ gain ไปอยู่รายได้อื่นเอา loss เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ แต่ถ้าเกิดจะให้ compare เนี่ยมันควรจะต้องอยู่ที่ที่เดียวกันสองปีใช่ป่ะครับ ถ้าคิดตามหลักการง่ายๆ ถูกป่ะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดบางบริษัทเนี่ยที่เขาบริหารความเสี่ยงแล้วนะก็ยังมี gain loss แบบนี้เยอะเลย นะครับเพราะนั้นเวลาเวลาเด็กเขาทำวิเคราะห์อะไรเงี้ยผมก็จะบอกว่าอ่ะตั้งหลักให้ดีแล้วกันทางที่ดีเนี่ยถ้ามันเยอะขนาดนี้เอาออกมาทั้งคู่เลยแล้วกันแล้วลองดู performance ที่มัน without ไอตัว เอฟ เอ็กซ์ gain loss นั้นผมก็จะบอกว่าเวลาวิเคราะห์ก็ทำเป็น EBIT before ครับ before เอฟ เอ็กซ์ gain loss ให้เห็นชัดเลย แล้วค่อยมา add อีกทีนึกออกไหมแล้วดูเรื่องของ sensitivity ว่า EBIT before after เนี่ยมันจะเหวี่ยงขนาดไหนนะครับประเด็นที่สองที่อยากฝากเอาไว้คือเรารู้จักคำว่าหนี้สงสัยจะศูนย์เรารู้จักคำว่าขาดทุนจากสินค้าล้าสมัยเรารู้จักคำว่าขาดทุนจากการด้อยค่า โดยปกติไอ้สามตัวนี้มันกลับรายการได้ถูกป่ะครับ เวลามันกลับรายการเนี่ยคุณแสดงเป็นยังไงครับ กลับรายการก็คือรายได้ถูกไหม แต่คุณแสดงเป็นรายได้หรือเป็นค่าใช้จ่ายติดลบ อันนี้ไม่ใช่เป็นประโยคคำถามนะเป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นพี่พี่ไม่ต้องตอบผมแต่ผมเห็น listed company หลายบริษัททำกันแบบตามใจตัวคือ บริษัทก็บางบริษัทก็ ปีละเป็น expense เป็นเป็น expense ก็เป็น loss ใช่ไหมปีนี้มัน reverse รายการเอาเป็นรายได้อื่นโอเคไหมบางบริษัทก็ปีแล้วเป็น loss ปีนี้เป็น gain ก็เป็น negative expense ทันไหมครับ เอาดิ เอาเลยนั้นในส่วนตัวเวลาวิเคราะห์ปั๊บถ้าไปเจอลักษณะแบบนี้ผมต้องทำแบบนี้ EBIT before ครับตัวนี้ครับแล้วก็ after ครับเพราะว่าอะไรครับไอ้ตัว gain loss พวกนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราไป remeasurement ตัว asset หรือ liability ใช่ป่ะครับ นั้นผมจะหา EBIT ที่เป็น clean จากการที่จะได้รับ effect จากการ remeasurement asset กับ liability นะอันนี้ส่วนตัวนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะนั้นมันก็เป็นประเด็นเยอะบางบริษัทเนี่ยนะครับ ก็ทำแบบเนี้ยเดี๋ยวทำให้แบบมันมันจิกจับเนี่ยแล้วเวลาไปดูงบแบบย่อพี่จะไม่เคยรู้เลยนะว่าไอ้รวมรายได้ที่อยู่ในงบแบบย่อที่อยู่ตามหน้าเว็บไซต์อ่ะมันรวมอะไรเข้าไป โอเคไหมครับอันนี้ฝากเข้าไปฝากไปแล้วนะจบนะฮะ พูดแค่นี้พอนะฮะที่เหลืออันนี้ก็จะห้าสี่ ห้าสี่ ห้าสี่เห็นอันนี้ไหมฮะสามสิบอันนี้อันนี้คือฉบับเก่าก่อนหน้าก่อนหน้ายี่สิบเอ็ดจะออกเนี่ยออกไอ้สามสิบเนี่ยแหละครับนะฮะ หน้าถัดไปก็จะมีนี่นะตามนี้เลยเห็นไหมฮะห้าเก้า ผมบอกตรงนะไอ้พวกเครื่องมือทางการเงินณขณะนี้สงสัยห้าเก้าคงไม่ออกหรอกเพราะเท่าที่ทราบข้อมูลเมื่อวานนี้จากจากอีเมลที่ได้รับจาก ไอ เอ เอส บี ก็ส่งมาเป็นสมาชิกเขาก็บอกว่าสงสัยจะออกไม่ทันละ เราก็คงต้องชะลอไปก่อนแต่ทั้งณขณะนี้เนี่ยสภายังคงไว้ที่ห้าเก้า ห้าเก้าเกษตรกรรมนี่ก็ห้าเก้าเหมือนกันเนาะเกษตรกรรมนี่ก็เป็นอะไรที่ ยังยากอยู่นะครับคือ การที่คุณจะเอาสิ่งมีชีวิตเข้าไปในงบเนี่ยนะครับมันก็ทำได้ปัจจุบันเราก็ทำอยู่แล้วเช่นคุณปลูกปลูกพวกต้นปาล์มคุณก็เอาต้นปาล์มไปอยู่ในงบแต่คุณ treat ต้นปาล์มเหมือนกับ fixed asset ทันปะครับคือคุณคุณปลูกปาล์มคุณก็เอาต้นทุนบันทึกเข้าไปแล้วพอปาล์มพร้อมใช้งานคุณก็ตัดค่าเสื่อม เหมือนกับบางบริษัทนะอย่างล่ำสูงนี่ก็มีต้นปาล์มถ้าจำไม่ผิดนะฮะล่ำสูงหรือพวกน้ำมันพืชไทยก็จะมีพวกนี้เห็นแหละหรือบางบริษัทที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่อย่างเช่นพวก จี เอฟ พี ที นะครับคุณจะเห็นว่า จี เอฟ พี ที นี่ก็จะมี สินทรัพย์ชื่ออาจจะประหลาดสำหรับพวกเราบางคน แต่สำหรับผมผมก็ว่ามันก็โอเค ชื่อนั้นก็คือไก่ปู่ย่าพันธุ์ไก่พ่อแม่พันธุ์นะฮะ แล้วเวลาเด็กทำวิเคราะห์งบก็ต้องทำไก่ปู่ย่าพ่อแม่พันธุ์ turnover นะฮะอย่างนั้นอ่ะแต่ถ้าเกิดคิดดีๆครับมองให้ง่ายๆ ก็คือไก่ปู่ย่าพ่อแม่พันธุ์ก็คือเครื่องจักรถูกป่ะครับ ถ้าจะมองอย่างนั้น นั้นลักษณะตอนนี้เราเอาสิ่งมีชีวิตไปใส่ เสมือนว่ามันเป็น fixed asset แต่ในอนาคตถ้ามาตรฐานเกษตรกรรมออกเนี่ยนะครับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะต้องถูก mark to market ด้วย fair value นะครับซึ่งบริษัทที่ทำไปแล้วอย่างเช่น ซี พี เอฟ ถ้าใครสนใจศึกษางบ ซี พี เอฟ ได้เลยนะครับเขาทำดีมากเลยนะครับเขาทำให้เห็นเลยนะครับว่าเขามีสิ่งมีชีวิตที่ mark to market เขาเรียกมันว่าสินทรัพย์ชีวภาพนะครับอยู่ในงบฟังแล้วเหมือนกับพวกขีปนาวุธนะ สินทรัพย์ชีวภาพนะครับแล้วก็ mark to market คือ บัญชีมันไม่ยากหรอกเล่าเรื่องไม่ยากหรอกแต่ที่ยากก็คือจะวัดมูลค่าแฟร์กันยังไง ถูกป่ะครับถ้ากลไกในการกำหนดแฟร์มันไม่ดี มันจะกระทบกับ กระจกบานนั้นแหละ ถ้าคุณคิดว่างบการเงินคือกระจกสะท้อนธุรกิจ ถ้ากระจกบานนั้นเนี่ย กลไกในการกำหนดแฟร์มันเหวี่ยง แสดงว่ากระจกมันมัว พอมันมัวปั๊บเวลามันเล่าเรื่องมันจะเห็นภาพบิดเบี้ยวถูกหรือเปล่าครับนั้นตัวเกษตรกรรมเบอร์ สี่สิบเอ็ดเนี่ยยังไม่ออกเพราะอะไรครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการวัดมูลค่า โอเคไหมครับนะฮะคุณว่าพืชกับสัตว์อะไรวัดยากกว่า คำตอบคือพอๆกันเลย แต่พืชกับสัตว์ขึ้นอยู่กับว่าเรามีกลไกกำหนดขนาดไหน บ้านเราเนี่ยนะครับก็คุณก็จะเห็นไก่สุกรอะไรเงี้ยอยู่นะวัวอะไรเงี้ยอยู่นะ พืชก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางพารามันปาล์มอะไรเงี้ยนะครับก็ก็มีประเด็นอยู่นะฮะอันนี้ก็เขาเลยชะลอไว้ปี ห้าเก้า บางคนนี่ก็ไม่เข้าใจบอกโอ้ยอาจารย์ <coughs> คงไม่กระทบกับเราหรอก เพราะว่าอาจารย์ลองไปดูซิบริษัทเอ่อ listed company เนี่ยที่จะใช้เกษตรกรรมมันก็คือพวกอุตสาหกรรมพวกเกี่ยวกับพวกเกษตรใช่ไหมโอเคแต่คุณลืมอะไรไปอย่างหนึ่งรู้ไหม ลืมไปว่า ถ้าคุณเป็น listed company แล้วคุณมีบริษัทลูก บริษัทลูกต้องใช้มาตรฐานชุดเดียวกับคุณใช่ไหม แล้วคุณคิดว่าบริษัทที่เป็น conglomerate มีไหม คือตัวคุณไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเกษตร แต่ลูกคุณทำเกษตรคุณทุกคนมีไหม มี นี่คือสิ่งที่มองไม่เห็นครับ แสดงว่าจริงๆแล้วเอฟเฟกของเรื่องนี้มันเยอะ นะครับ อ่ะ ผ่านไป นะครับ อ่ะ มาส่วนที่สองอ่ะโซนที่หนึ่ง เป็นรหัส ที เอ เอส นะฮะ <coughs> โซนที่สองรหัส TFRS นะฮะ อันนี้ TFRS ก็ มีตามนี้จะเห็นได้ว่า ห้าเก้า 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 ห้าแปด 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 ตามนั้นเนาะ คราวนี้ไอโซนไอโซนที่มันเป็นตัว <coughs> ห้าสี่เนี่ยคงคงไม่พูดนะ แต่ตัวที่ฮือฮาหน่อยก็เพิ่งออกมาปีนี้ใช่ไหมครับ เบอร์แปดนะฮะส่วนงานดำเนินงานนะครับ หรือ operating segment <coughs> นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยบางคนไม่เข้าใจนะ คิดว่าส่วนงานดำเนินงานเนี่ยเราไม่เคยเปิดเผยหรือไง จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เรามีมาตรฐานฉบับหนึ่งนะ ขอ refer นิดหนึ่งครับ คือมาตรฐานเบอร์ สิบสี่ นะครับ เอ๊ะผมเขียนไปหรือเปล่า เนี่ยครับ สิบสี่เนี่ยครับซึ่งสิบสี่เนี่ยนะครับมันคือ segment report ของเก่าแต่มันถูกยกเลิกเพราะว่าเรามาใช้เบอร์แปด เบอร์แปดนะครับ แสดงว่าเราก็เปิดเผยข้อมูลตามส่วนงานมานานแล้วเหมือนกับบอกว่าเฮ้ยภาพรวมเราดูเลยนะกิจการภาพรวมเนี่ยอาจจะมองแล้วไม่ก็เห็นไส้ในเพราะว่าภาพรวมกิจการโดยเฉพาะบริษัทที่มีลักษณะเป็น conglomerate ทำต้นน้ำปลายน้ำมันมีความเสี่ยงและผลตอบแทนแต่ละ segment ไม่เหมือนกันถูกไหมนั้นเราควรจะต้องชำแหละแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าแต่ละ segment เป็นยังไงตัวอย่างเช่นปตท.อาจจะมาเล่าตั้งแต่ กิจการต้นน้ำยันปลายน้ำให้เห็นถูกไหมอย่างเช่นบ้านปูบ้านปูก็ควรจะเล่าได้ว่าเขามีทั้งสอง segment หลักๆของตัวถ่านหินกับไฟฟ้าอย่างเงี้ยเขาก็มาแยกแล้วถ่านหินก็มาอะไรอีกอะมาออสเตรเลียอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมาอะไรอีกอะเข้าใจว่าจะเป็นจีนนะครับอีกอันนึงก็คงจะเป็นแม่เมาะลำปางถ้าจำไม่ผิดนะฮะมีสามอันไฟฟ้าก็มีอีกอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยมันเป็นข้อมูลที่จะต้องเล่าแยกตามส่วนงานถูกป่ะครับเราก็เล่าอย่างนี้มาตลอด แล้วมันไม่ดียังไงอ่ะแล้วฉบับนี้มันดียังไงเบอร์แปดเนี่ยถึงออกมาเปลี่ยนเบอร์เก่า เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับต้องขออภัยนะถ้ากระทบกระทั่งใครบ้างในที่นี้นะฮะคือเวลาคุณเล่าเรื่องของ segment report เนี่ยคุณมักจะเล่าตามที่คุณคิดว่าคุณจะเล่าแต่จริงๆแล้วข้อมูลอันนั้นที่คุณเล่ามาให้คนข้างนอกใช้คุณไม่ได้ใช้ข้างใน นึกออกปะครับ เพราะนั้นเขาก็เลยเป็นที่มาว่านี่เวลาเปิด segment เนี่ยกรุณาเปิดในสิ่งที่คุณใช้ได้ไหม แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าคุณใช้อ่ะ ผู้สอบบัญชีเขาจะเป็นการตรวจสอบตามมาตรฐานฉบับใหม่เขาบอกว่ามาตรฐานฉบับใหม่นะครับเขาจะกำหนดฟังก์ชันฟังก์ชันเรียกว่า ซี โอ ดี เอ็ม Chief Operating Decision Maker นะภาษาไทยก็คือผู้อะไรสักอย่างปฏิบัติการอะไรเงี้ยขี้เกียจจำไม่ได้ละงงนะฮะ ซี โอ ดี เอ็ม แล้วกันนะครับ ซี โอ ดี เอ็ม เนี่ยเป็นไม่ใช่ ใน organization chart ไม่ได้มีตำแหน่งนี้นะครับคือ ซี โอ ดี เอ็ม เป็นมันเป็นแค่ฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งซึ่งกิจการจะต้องไปกำหนดก่อนว่าใครหรือคณะบุคคลไหนกรรมการชุดไหนจะเป็น ซี โอ ดี เอ็ม ซี โอ ดี เอ็ม คือกลุ่มที่มีหน้าที่ในการรีวิวพวกของอะไรครับเรื่องของการดูผลตอบแทนการให้ผลตอบแทนการประเมินผลงานการจัดสรรทรัพยากรเพราะฉะนั้นถ้าข้างในอ่ะนะครับ ซี โอ ดี เอ็ม เนี่ยเขาใช้ segment อะไร อันนั้นแหละคุณต้องมาเปิดเผยตามมาตรฐานใหม่ตามเบอร์แปด ทำให้เกิดเป็นสิ่งที่หลายๆคนกลัวว่าเอาอย่างนี้ที่ทำมาเนี่ยมันใช่ไหม เพราะนั้นผมขอขอแสดงความเห็นนิดนึงนะฮะ ผมก็ดูนะ เออเบอร์แปดเนี่ยใช้ตั้งแต่ คิว หนึ่ง ถูกไหมปีนี้ถูกไหมแต่งบคุณก็รู้นะ segment report ระดับไตรมาสยังไม่แรงหรอกต้องลองงบปีนี้ออก แล้วคุณลองคิดดูง่ายๆคิดเอาเองนะดูน่ากลัวเล็กๆก็คือ ถ้าบริษัทของคุณ ทำตามเบอร์แปด แล้วคุณเปิด segment ที่ต่างจากปีที่แล้วที่คุณเปิด แปลว่า แปลว่าอะไรนึกออกไหม ถูกป่ะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำแล้วเหมือนกันก็โอเค ถูกป่ะครับเพราะนั้นบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็ มันเปลี่ยนจากปีที่แล้วเพราะเราเปลี่ยนวิธีการประเมินผลงานโอโอเคโอเคอันนี้ก็โอเคไปแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าฉันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแต่ปีแล้วฉันเล่าเรื่องแบบนี้ปีนี้ฉันเล่าเรื่องแบบนี้อย่างเงี้ย คือสุดท้ายครับเบอร์แปดตัวนี้ครับมันก็เลยทำให้การเปิดเผยข้อมูลจำแนกตามส่วนงานมีความเป็นบัญชีบริหารมากขึ้นคือสะท้อนภาพจริงๆของธุรกิจคือใช้จริงก็มาเล่าจริงๆสิอย่างเงี้ยแล้วแถมตัวนี้นะครับจะไปสอดคล้องกับมาตรฐานของสหรัฐอเมริกาครับก็คือ เอส เอฟ เอส หนึ่งสามหนึ่ง ก็แสดงว่า ยู เอส GAAP ไอ เอฟ เอส แปะเอี่ยมเหมือนกันละคราวนี้ นะเอาคงเอาข้างในมองยังไงก็มาเล่าข้างนอกอย่างนั้นนะครับแล้วก็มาเปิดเผยข้อมูลการเปิดเผยข้อมูลนี้ก็หลักการคล้ายๆของเดิมนะครับโอเคนะครับ ข้างล่างทั้งหมดเนี่ยไอ้เก้า สี่สิบเอ็ด สอง สามเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าบางส่วนช่วงหลังนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยครับมันยังเป็นอะไรที่ยังยากอยู่นะ อย่างไอ้เบอร์เก้านี่ก็ ไม่รู้จะพูดว่าไงคือเบอร์เก้าเนี่ยจะว่าไปแล้วมันก็ง่ายแล้วนะครับง่ายกว่าคืออะไรครับคือเบอร์เก้าเนี่ยเขาเอาไอ้เบอร์เนี่ยครับเบอร์ ไอ เอ เอส สามสิบเก้าทุกคนคงเคยได้ยินชื่อมันนะฮะ ไอ เอ เอส สามสิบเก้าเนี่ยครับการรับรู้และวัดมูลค่าเครื่องมือทางการเงินมาทำให้ง่ายนะครับเซตของเครื่องมือทางการเงินประกอบไปด้วยเรื่องของการแสดงรายการการรับรู้นะครับแล้วก็การเบอร์เจ็ดเนี่ยครับการเปิดเผยข้อมูลนะฮะเนื่องจากว่า ไอ เอ เอส สามสิบเก้าเนี่ยมันมีผลเออมันมันใช้ยากมากครับผมเคยไปไปประชุมไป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 ร่วมสัมมนาอะไรเงี้ยไปไปเข้า conference คนที่เป็น chairman ของ ไอ เอ เอส บี เคยพูดว่าถ้าคุณอ่าน ไอ เอ เอส สามสิบเก้า รู้เรื่องแล้วให้คุณอ่านใหม่ ผมก็เอาขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยอ๋อเราอ่านไม่รู้เรื่องแสดงว่าเราปกตินะถ้าใครอ่านรู้เรื่องแสดงว่าไม่ไม่ปกตินะแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ไอ เอ เอส สามสิบเก้า มันเดินเดินทางมาไม่ถึงบ้านเราหรอกครับนะครับยุโรปเองเนี่ยว่าเจ๋งเนี่ยนะก็ยังมีปัญหาในการใช้เพราะฉะนั้นนั่นคือแรงที่ทำให้เกิดการเรียกร้องการสังคายนายกใหญ่ให้มันง่ายขึ้น นั่นก็คือ ไอ เอ ไอ เอฟ ไอ เอส เบอร์เก้านี่แหละครับปัจจุบันก็ยังไม่ออกมาเต็มสักทีนะฮะก็ต้องรอไปก่อนนะครับส่วนข้างล่างตรงนี้นะฮะจะเป็นโซนของพวกเกี่ยวกับพวก พวกแก๊งอ่ะพวก เงินลงทุนบริษัทร่วมย่อยร่วมค้า อันนี้ส่วนตัวนะครับดูงบ หลังๆดูงบเนี่ยสังเกตอะไรอย่างหนึ่งก็คือคลื่นของการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ค่อนข้างเยอะ สมัยสมัยก่อนเนี่ยเวลาผมผมดูงบนะฮะผมก็จะเห็นยอดรายได้มันโตขึ้นอ่ะรายได้โตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้เยอะนะสมัยนี้โตเจ็ดสิบ สินทรัพย์โตหนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็เลยสงสัยว่าไอ้การ growth ของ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 ธุรกิจเนี่ยมัน